หากมองหาบ้านใจกลางเมือง ตกแต่งสวย พร้อมเข้าอยู่ ต้องห้ามพลาด หลังใหญ่สุดในโครงการ ภัสสรเพรสทีจพัฒนาการ สามสิบแปด รายละเอียดบ้าน เนื้อที่ เก้าสิบจุดแปด ตารางวา ขนาดใหญ่สุดในโครงการ บ้าน type ใหญ่สุด แถมต่อเติมหลังบ้านเพิ่ม พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร ความพิเศษคือฟุตบาทหน้าบ้านกว้าง สี่ เมตร กว้างสุดในโครงการ มี สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ห้องนอนใหญ่มีระเบียงในตัว พื้นที่ชั้นล่างกว้าง สามารถกั้นห้องนอนเพิ่มได้ มีครัวยุโรปและครัวไทย สามารถจอดรถในบ้านได้ถึง สี่ คัน อยู่ถนนหลักหมู่บ้าน พื้นที่จอดรถหน้าบ้านเหลือเฟือ มีห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำในตัว หน้าบ้านหันออกทิศเหนือ เดินทางสะดวก สามารถทะลุออกได้หลายถนนหลัก ได้แก่ ถนนพัฒนาการ อ่อนนุช และถนนศรีนครินทร์ ใกล้ทางด่วนเข้าออกเมือง ส่วนกลางครบครัน สระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนหย่อม สถานที่ใกล้เคียง โลตัสพัฒนาการ ธัญญาพาร์ค ซีคอนสแควร์ โรงพยาบาลวิภาราม ต้องบอกว่าบ้านขนาดใหญ่สุดในโครงการนี้หาไม่ได้แล้ว